โอ้ยฮอดโดน
ไปนำกันเนาะมื้ออื่น
ไปอ่ะ ที่ละเมืองบ่พระอาจารย์
เออ
ได้เนาะ
เออ
กำลังมาจะหน้าเลย
เนี่ย
เนาะ
บ่าวเวียด
บ่เวียด
เวียนไปนำกันเด้อมื้ออื่นนะ
โอ้ยพระอาจารย์
ไปลุยยังไงได้มื้อนี้เนาะ
พาลุยยังไงได้มื้อนี้
อันนี้พูดละคันสิมานี่ก็สิชวนเพิ่นตอน ขึ้นเฮียนใหม่
มาบัดแล้วเนาะครับเนาะ
ขึ้นเฮียนใหม่
มาบัดแล้วโลด
เฮือนน้องเตี้ย
ครับ
ยังโดนอยู่บ่
ฮะ
เฮือนน้องเตี้ยยังโดนอยู่บ่ จังสิได้ขึ้น
ก็เอาจักแล้วแต่ ช่วงนี้ยังไงเอาปีใหม่แล้วซะ
แค่ปีใหม่เนาะครับเนาะ
ปีใหม่แล้ว
ครับผม
ปีใหม่แล้ว หาแต่เพิ่นว่างก็จั่งสิได้ชวนเพิ่นมา เอา นี่ล่ะ ก็จ่อจัก เดือนมังกรนี่ละ มกรานี่ละ
บ่โดนแต่เนาะ บ่โดนดอก
บ่โดนดอก อีกเดือนกว่าๆ
เนาะ เปิดภาพขึ้นมาก็ได้ ปู้น รถมาฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือน ซานของสาวดำเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ ทางพระครูหรือว่าพระอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ต้องกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้จื่อได้ว่าพ่อ
โอ้ย เรียบร้อยแล้ว
88
คือคันนี้เคยมาบ่ บ่ตะ
แต่ว่าคุ้นๆ
ยังได้ ยังได้เนาะ
เปลี่ยนกันจับ
ทุก
ยังทำจำตัวยัง คุณโยงมาอยู่ โอ้ สบายดีเด้อพี่วุฒิเด้อ
โน้
โอ้ยเนาะ สบายดี โอ้ เอาคันนี้มามื้อนี้เนาะ
แม่น เอาคันนี้มา
เออ สมพอสิเอาไปลุยอีหลีมื้ออื่นนี่ เนาะ ไป
น้องเป็นนะบ่ครับ เพลงอาจารย์นะ
ผมได้นะครับ เอาบัวบ่กินนี่นะ
โดย โดย สบายดี สบายดี
ไล่บึ้นบึ้นไป มา กราบพระอาจารย์ก่อน
เอ้า โอ้ย ไปนำกันเนาะมื้ออื่น
ไปอ่ะ ที่ละเมืองบ่พระอาจารย์
เออ
ได้
กำลังมาจะหน้าเลย
เนี่ย
โดย
อยู่บ้านนี่เนาะ
โดย พาลูกสาวออกไปเล่นนา
เอาไปพุ่นละดำ เอาไป เอาไว้พุ่นละ
เออ เนาะ
บ่าวเวียด
บ่าวเวียด
เรียนไปนำกันเด้อมื้อเย็นนะ
ไปลุยยังไงเลยเออนี่เนาะ
เอ
พาลุยยังไงเลยเออนี่
อ จักพระอาจารย์เพิ่นสิพาไปจั่งใดเด้อเนาะ
โอ้เอาอยู่นี่แล้วบ่สาวดำบ่ลิกไล่บ่
เนาะ
กูจะพูดกันได้
เออเอา
ไปอันพุ่นแน่ยันว่ามันดังงอดงอดอยู่สิดอก
เพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกเพิ่นนั่นนี่เนาะ
เนาะ
โธ่เป็นไม้อิหยังนำเลยเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เพื่อนสาวดำเพิ่นเนาะ
โอ้นี่เอาไม้48
ถือว่าไวเลยเนาะบ่ตาเนาะ กบไม้กบหยังข้างแน่นี่เนาะ
โอ้ไม่มันนั่นมัน
ว่าทำไม
แข้ง
ไม่มันได้แบบแล้วก็โอเคไป
มันบ่ได้ ที่ว่าสิบ่กบ
ใช่เนี่ยแต่กบเพิ่นบ่กินน้ำ
เนาะเฮือนเราเนาะ ไปมารอบนั้นเลยก็
เป็นจังได
โอ้มารอบนี้เลย
<laughs> ตื่นกันเองดิ
เอาจับให้กันก็ได้มันจะบ่หวดเนาะ
ตื่นกันเอง เออ
มาแวะอยู่ตอนน่ะพี่น้องเนาะแต่ว่ายังบ่แล้วมาวันนี้เราขึ้นโค้งแล้วเนาะ
สิแล้วปะแล้วบัดนี้
กำลังกำลังใส่
<laughs>
นี่นะ
สีนัว
ของฝากของต้อน
บัว
บัวแซ่บ
ให้กับทางพระอาจารย์เพิ่น
เริ่มโห้ยแล้วนี่ได้โดย
เบิดได้บ่ ยังไงเด้อ
น้ำอยากหน่อยแต่อันนี้ก็บ่อยากมีปานใดบ่
โดยเพิ่นเริ่มสิหมด
มันแรงนะ
โดย
ต่อไป
สิได้ขุดหัวมันแม่นบ่
โดย
ขุดหัวมันขาย
แต่วันนี้ก็ขุดหัว
เผ็ดหวานเนาะ
เบิดหัวแล้วก็กินในมัน เม็ด ดอก อยู่บ้านเขาขายดอก
ดอกมันก็ขายเนาะ
เขาเห็นหน้าบัวเนี่ยเขาขายดอกอยู่บ้าน
คือว่าสรรพคุณเพิ่นหลายหลายอย่างเนาะ
บ่เขาไปขายมันจัดงานดู เขาก็เอาดอกบัวไปพับเฮ็ดขันหมากเบงเฮ็ดบายศรีเฮ็ดโน่นนี่นั่น
บ่แล้วมีประโยชน์หลายนะหมากบัวนี่ดอกบัวนี่เนาะ หมากก็กินได้
กับ
เหง้าก็กินได้
เขาเอาใจมันน่ะเขียวๆอ่ะ
ใจ
ไปเฮ็ดยา
เป็นยาอีก
อยู่ในหมากบัวน่ะ นั่นล่ะเขาไปเฮ็ดยา
บางคนก็ว่าแก้
แก้โรคหัวใจนี่แหละ
ลูก
โรคหัวใจโรค
แล้วก็ นอนบ่หลับนี่ก็ช่วยได้ว่าซั่นแล้วก็ดีสายตาเนาะ
เออ เออ
บำรุงสายตาอย่าง
สรรพคุณหลายอย่างเนาะ
โอ้สิได้นอนนี่ได้ใกล้สิได้นอนนี่ได้เนาะ
เนาะ ขึ้นโค้งแล้วบัดนี้
เออ บ่โดนดอกนี่
มาตอนนั้นยังตั้งเสาสำราบอยู่
งามเนาะงาม
มาเนี่ยขึ้นโค้งเนาะ
เอาซ้ำนี่ล่ะ
โอ้แต่ว่าห้องเพิ่นกว้าง
กำลังเนี่ยเฮ็ดหลังตรงนี้เนี่ยกำลังพอดี
เออ
เออ
แต่
มันไปเฮ็ดให้อัน
เนาะ
มันไปเฮ็ดให้ซุ้มสายบุญสายหยังอ่ะคันผู้เบา
โอ
ตาสิไปเฮ็ดเบาจริงสิไปเฮ็ดหลังตรงนี้บ่ต้องหลังใหญ่
้ เอาประมาณนี้เนาะ
อันนี้จักแมตรคูณจักแมตรก็
เออพากันนั่งตากแดดอีกเนาะจุเพิ่นกัน
6 7 9 เมตรเบิดนี่
เก้าเนาะครับ
เออ
ที่ประมาณ9 คูณ 6นี่จ้ะ
9 คูณ 6เนาะ
แม่น
ทางนี้สิบ่ฮอดดอกเจ็ดยันสิประมาณ6
เออ สิพอดีอยู่หม้องนี้ก็
9คูณ 6
แม่น
แต่ว่าสร้างเพิ่นเนาะฝีมือเพิ่นนะ
เพราะว่าเสานี้เสาต้นเก่าตะกี้เนาะ
แน่นอนเนาะ ข่อยจะอ่อนแล้วยังคานเพิ่นคานเพิ่นน่ะ
เออ
น่าไม่
ใหญ่ดีว่ะ
เออ
งานก็แข็ง
ไม่ดีเพิ่นเฮาไปแต่ละหลังบ่ได้อันนี้เด้
แม่นอันนี้แบบโอ้แน่นอน
ยอด
แน่นอนแน่นอนแฮงดี
เลย เต็มหน้าเสาเลย
คานใหญ่
คานใหญ่
โอ้มื้ออื่นนี่สิอันพาเดินทางขึ้นไปทางศรีระนอง
มั่นคงเนาะ
ไปเมืองนอง
ไปเมืองนอก
ออกไปเมืองนอง
เออ
เมืองนองเซดานอง
บ่แม่นทางที่เฮาเคยไปเมื่อก่อนนี่บ่ครับบ่แม่นบ่
บ้านนั่นก็สิไปอยู่ก็สิไปบ้าน นี้ยังก็ล่ะเฮาคุยกันว่าหันบ้านนั้นก็
มื้อนั้นเป็น
อาจจะว่าไปชุดก่อนที่บ้านเอาล็อกมาแล้ว
บ้านอาลองเนาะ
บ้านอาลอง
บ้านแจ้งอะร้องอันนี้บ้าน
เพราะบ้านนั่นก็ถือว่าสุดยอดได้พี่น้องแบบว่าครอบครัว
เพิ่นกำลังเฮ็ดครัวใหม่เลยว่าจิต
กำลังบ่
ศรีระนองเฮ็ดครัวใหม่บ่
แม่นเซดานองเฮ็ดครัวใหม่
เขาเจ้าเฮ็ดไปบุนี่ บ้าน
น่าพี่แล้ว
เดี๋ยว
แม่นยันแล้วละป่านนี้
เฮ็ดแต่โดนแล้วบ่
แม่นเคยเห็น3-4 มื้อแล้ว
มันไปวางช่วงยามฝนนี่บ่
อืม
ขัวใหญ่แต่ว่าขัว
โอ้สุดเลย
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดใหม่ซื่อๆบ่ได้ไป
สุดเซเลย
บ่น้ำบ่ได้
เอาเพิ่นเว้า3มื้อได้บ่นะมื้อเดียวบ่เนาะบ่คำมาขึ้นรอบก่อน บ่โดน
อันนี้โอ้มะกองอยู่ลาวใต้ก็มีตัวนี้
บ้านกอง
เขามะกอง
ต่อมังกร
โอ
เข้ามาก่อน
้ ได้ยินแต่ในเพลงนั่นน่ะ <laughs>
เวลาบ้านนั้นเฮาว่าไหมบ้าน มันอยู่ เดี๋ยวซื้อบ้าน บ้านนี้ก็คืออยู่นี่
บ่มีนั่นบ่หาเฮ็ดหยังแม่
เอาปรากฏไปใส่ล่ะ
คุณพระอาจารย์อยู่รถผมไหม
บ้านเดี๋ยวกำลังหาชื่อบ้านอยู่
โธ่
ช่วงหมกบัวลายบุกหมกบัว
มานอยู่บ่เข้าเป็นสะดำ โอ้
อืม
เรียนมาเถอะ
เท่าไรก็เข้าข้าวหน้า
อันนี้บ้านตากอ
ผม
บ้านตากอบ้าน
เนาะ ถือว่ากว้างอยู่ได้นะ
เออก็พอได้อยู่ได้กินไปเนาะ พออันลดค่าใช้จ่ายไปกัน เอาสิซื้อ
ใครไปซื้อเนาะ
กูเดือนกูเดือนรายก็โยก พุ่นแหละส่วนหลายมันก็ช่วงเดือน6เดือน7พุ่นละเข้าเริ่มเดือนเบิดพุ่นอะไรก็ได้
พุ่นแหละเนาะ
ค่าสร้างนี่เบิด
เฮ้ยเนาะคือเพิ่นบ่แดดบ่นะ
มวลเลยเท่าใดนี่
จังหวะ
<laughs> พากันนั่งตากแดดเนาะ
30,000 ค่าเจ้านี่มีเต้นั่น
บ่ฉาบ
เออ
บ่ได้ไปฉาบ
โอ้ บ่ทันได้ทราบมีแต่ก่อ
เทผมบ่ ฮะ เทผมเนาะ เทพื้นแต่ว่าเหลือก็ใส่ประตูหน้าต่างใส่หลังคาก็แล้วได้เหลือว่าไงว่าเหลือแต่งานฉาบอันเดียว
ครับ ครับ
เออ โบกปูน
พวกนี้ดี
กับเล็กคานเพิ่นน่ะนะเนาะ
ฮอดเลยทะลุเลยอ่ะ
มาตรฐานแห้งลิเหรอ มีแต่ใหญ่ๆเลย
ก่อนอันนี้นะ
บ้านนี้ยังก็บุตร
ว่าบางทีเขา
บ้านนี้ยังก็อยู่ทั้งบุตร
อะไรเพิ่นเจาะเข้าไปก็ใส่ไว้แล้วก็แล้วนะ ให้เพิ่นทะลุเลย
ยิบไว้
แต่ว่า
เฮ็ดสามของนอนบ่บ่แสนเก่าบ่
สองสองนอน
ไทย
สองห้องนอน
โดย
หกคือเก้าบ่
มาเข้าไปรวมน้องดำเนาะ
<laughs>
นั่งอยู่ห้องก็ได้
เออ
ทนแดดทนฝนหลายเดือนแล้วเนาะ
เนาะ
ทนอยู่
โธ่
โอ้งามได้บัดนี้ไหมเนาะ
เกี้ยงคักปานหยังบัดนี้บ่แซ่เลย
เอาไปลองดูบ่เวียด
จำสิรูปได้เนาะ
คือหลังใหญ่แต่ว่าคันมาเบิ่งตัวจริงมันบ่ใหญ่ดอกมันใหญ่ย้อนหยังแต่ว่า มันใหญ่ย้อน เล่นไหว้กล่องเล่นไหว้มันเลย
เห็นว่า
<laughs>
เป็นช่วงใหญ่
เบิ่งนี่คือว่าหยังดิ
แม่นคือว่าใหญ่แต่ว่า กันตัวจริงอ่ะ
พอดี
มันบ่ใหญ่มันก็พอดีอยู่
แต่ว่า
บ่น้อยบ่ใหญ่นะ
เฮือนน้องดำนี่บ่ใหญ่พี่น้องเนาะเฮือนที่ว่าเฮาเฮ็ดผ่านมาน่ะคือเฮือนในอุตสาเฮือนที่ว่า10 12คูณ6น่ะใหญ่ตัวนั้นน่ะ
ใหญ่ใหญ่อันนี้บ่ถึง
คือตัวนี้บ่ได้ฮอดอัน
ธรรมดาเนาะ
อื
แม่นบ่
ม
หมดสิครับ
ฮอดครับ
โดย
เพราะว่าเฮาถ่ายโดยรวมน่ะมันคือใหญ่เนาะเฮาถ่ายมุม
น้ำเลนกล้องนี่ก็ปานนั้นเด้
เลนส์กล้องแม่น
อ่า
ไม่ใช่ก็
แต่ว่านี่พอดีนี่เนาะ
ตัวนี้เนาะสองห้องหนึงเนาะ
บ่สูงบ่ต่ำ
แม่น
สองห้อง
พอดีงาม
พอสร้างเพิ่นก็ก่องามได้ก่อละเอียดคักดี
เห็นไหม เป็นเรื่องนอกดาว
มานี่ยังแต่มานี่เพิ่นสิไม้โซล่าบัดนี้ไม้โซล่ามาติดทวน ติดทวนนี่เอาสีหยังบ่ครับอาจารย์ไม้โซล่าติดทวนนี่นะเอาสีไม้ธรรมดาบ่ครับ
ฮะ ก็เอาสีก็แล้วแต่เจ้าของเฮียนเขา
อ๋อ
<laughs>
เขาอยากได้สีอะไรก็ชอบ
มีช่องลมเนาะให้เฮาเห็นในแบบเนาะมีช่องลม
เออ
ใส่ช่องลมนำแบบว่าตัวเป็น เด้อช่องลมเนาะ มันบ่ว่า
บ้านเจ็ด
มันจะเป็นบานแบบว่าเป็นลิ้นลงมานะครับ
อืม
เจ็ดบ้านเจ็ด
ช่องลม
อ๋อครับใส่
บ้านเจ็ด
มันต้องใส
มันเป็นเจ็ดเป็นเจ็ด
่ห้องละสองบ่คือห้องละอันห้องละอันหนึงเนาะ
ที่ได้บ่เสียที่ได้อันนึงของได้อันนึงแม่
ใส่ห้องอันหนึงเนาะ อ๋อ
เพราะว่าเขาเจ้าสิใช้ข้างนี่แม่นบ่
หรือว่าเฮาบ่ใส่ก็ได้เนาะ
ผม
อันไหน
เขาใช้บานติด
โอ้บ่ไอ้ใส่พุ่นน่ะโอ้อยู่เนี่ย
บ่ใส่ก็ได้บ่ครับ
พักตู้นี่บ่
บานเทิงมันน่ะนะครับ
มันเทิงบ่
บ่ใส่ก็ได้
บ่ใส่ก็ได้
ตามในรูปเนี่ยครับ
มันบ่จำเป็นดอกเนาะ
บ่ใส่ปิดเลยเนาะ
ปิดเลยก็ได้บ่เป็นหยัง
โอเคโอเค
มันจำเป็นมันก็ว่า
เดี๋ยวยังผลสายเข้ามาอีกเนาะ
คำใส่มันจะเป็นในนั้นเนาะ
บ่มันสิเป็นแบบใช่
นี่
แม่นแหละมันแน่ว่า
แต่ว่า
ใส่ก็ได้คันมักใส่ก็ซื้อมา
มันจะเป็นสองอันครับ เพราะว่ามันกว้างเด้
ใส่สำหรับระบายความร้อนความหยังก็ได้อยู่
ครับ
ใส่สองอันก็ได้มันเป็นบานเก็บสี่เหลี่ยม
เพราะว่าทางสร้างเพิ่น
มันเข้ามา
ช่วงมื้อนึงนี่ก็เพิ่นเกี่ยวข้าวก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดเต็มที่ปานใดครับ กำลังเริ่ม
เนาะคักก็ดีเนาะช่างไปเฮ็ดน่ะนะ
ละเอียด
ละเอียดเนาะ
งามนะ ก็งาม
เงาคือสิแน่นคือสิหนา
พอดีแต่ท้ายโลกเดี๋ยวจังสิแชร์ไปให้อันเจ้าภาพเขาเบิ่ง แชร์ไปให้อาจารย์เอกเบิ่ง
อาจารย์เอกเนาะ
โอ้
พอดีวันที่ 5นี่เพิ่นสิไปมาเลเซีย
อ๋อครับ
ไปมาเลเซียไป ตะกี้เพิ่นเคยไปอยู่พุ่น ไปอยู่พุ่นแล้ววันนี้ก็ ไทบ้านที่เพิ่นไปอยู่นั่นเขาเจ้า ดูแลเพิ่นมีหยังเพิ่นดีกับเพิ่น บัดนี้พอแต่เพิ่นพ่อมีอยากมีกินเพิ่นก็เลยสิไปตอบแทนคนบ้านนั่น
อ๋อ
ไปซื้อข้าวสารซื้ออีหยัง บริจาค
ครับ
วันที่ 13 12 วันที่
อ๋อ
เพิ่นสิกลับมาวันที่ 10วันที่ 11ก็ต้องมาเตรียมเอาพวก เสื้อผ้าของใช้ต่างๆไปเหนือ ไปนำกันนี่แหละไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
ไปบริจาคอยู่เหนือต่อ
เหนือ
แม่น
ของประเทศไทย
เหนือของประเทศไทย
อ๋อ
ไปนำกันหลายอยู่
โอ้เนาะฮ้อนแดดนะครับอาจารย์
เออ ไปนำกัน
ประเทศลาว
ไปทางพุ่นละทางเชียงรายทางตากทางเชียงรายเชียงใหม่ทางพุ่นละ
โอ้
เพราะว่า ก็สิมีพวกลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นทีมงานเพิ่นน่ะรถ7-8 คันไป อันนี้พุ่นละคันสิมานี่ก็สิชวนเพิ่นตอน ขึ้นเฮียนใหม่
มาแล้วเนาะครับเนาะ
ขึ้นเฮียนใหม่
มาแล้วโลด
เฮือนน้องเตี้ย
ครับ
ยังโดนกันบ่
ฮะ
เฮือนน้องเตี้ยยังโดนกันบ่จังสิได้คิด
ก็เอาจักแล้วแต่ช่วงนี้ยังไงเอาปีใหม่แล้วใช่
แค่ปีใหม่เนาะครับเนาะ
ปีใหม่แล้ว
ครับผม
ปีใหม่แล้วถ้าเดี๋ยวเพิ่นว่างก็เดี๋ยวสิได้ชวนเพิ่นมา เอา นี่ล่ะก็จ่อจัก เดือนมังกรนี่ละมกรานี่ละ
บ่โดนแต่เนาะบ่โดนดอก
มาโดนเอาอีกเดือนกว่าๆ
เราลุ้นเบิ่งเนาะว่าสิเป็นมื้อใด <laughs> แต่สิแจ้ง FC เพิ่มเติมอีกพี่น้องกันฮอดมื้อเนาะ
เพราะว่า
เลย
พบไม้แล้วนี่ก็มีสีใส่สีใส่นี่เลย
ยังแต่ข่าวนะบัดนี้ใส่ข่าวไอ้สียัว แล้วก็ทั้งนั้น
อันนี้สียัวแล้วเนาะนี่เนาะ
ใส่สียัวแล้ว
สียัว
ใส่ขาว
ไม่อัน48บ่
ใส่ขาวแล้วแหละว่าจะสิสั่งมาเชล่าไม้เพิ่นบัดนี้
ไม่ใช่ได้นี่ต้อง
ไม้หน้า10เนาะ
แม่น น้อย
อันนี้เป็นไม้48แล้วว่า หรือว่าไม้หน้า10
ไม่น่า10เด้อนี่บ่ตา
ไม้หน้า
10ใช่แล้วสิมา10หยังได้นี่
48ตัวนี้48
48ตัวนี้บ่
ตัวนี้หน้า10ตอนเพิ่นเฮ็ดครั้งแรกตอนเพิ่นเลยว่าครั้งแรกอาจจะฮอดหน้า10แต่ว่าวันนี้มันเหี่ยวมันหยังบ่อีกทีนะ
โอ้ยบ่ถึงสียังเก่งกว่า หน้า4ตัวนี้อันนี้หน้า3นี่นี่หน้า4นี่ เสียแล้วนะนี่สร้างนี่สร้างก็คือ
แม่นี่ ก็น้อยอยู่ครับ
อันนี้หน้า3อันนี้หน้า4นี่
ตัวนี้เพิ่นสิมา
เพื่อเจียเพื่อโก๊กบ่อีเนาะนี่ห้วยเบิดไปหลายอันมินเติบ
โอ้เนาะ
เขาได้เต็มเขาต้องเลื่อยเพื่อเมียนเนาะ
แม่น
คิดว่า เลื่อยไว้จักหน้า10นี่ก็เบิดไปหลายเติบ <laughs>
วันนี้ก็จะหักลงมาเสียเนาะ
เรียบร้อยบาดเนาะ
หลังคา
งามหลายงามหลาย
สีทับหมูบ่หลังคาสี
อันนี้มันก็ยังดูเลย
ได้
สียัง
สีธรรมดานี่หมดเลย
อ๋อสีนี่บ่ครับ
สีไม่ได้ชีเลยแม่สี สีไม่ได้
สีเท่าสีเท่าเอาสีเท่า
สีเทา
เท่าบ่ครับ
สีเท่าสี
สีธรรมดาเลยแบบว่าไม่ยังไหม
นี่ครับ
แม่นแม่น
ธรรมดาเนาะ
สีอยู่ในโดน
บ่เอาสีเท่าอ่ะสีงามแต่สีเท่าเขากำลัง
อยู่สีเทาบ่
นี่สีเท่า
นี่ครับนี่ครับ
นี่ สีเท่ากำลังนั่น
บริยานของร้านโดนเลย
นั่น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 สีนั่น สีเท่า
คอนบุรีไปคอนบุรีไปกำแพงงั้นนะครับ
เนี่ยนั่นสีเท่าสีจังซั่นน่ะจ้ะถ้าไม่ได้
ส่วนหลายคนก็นิยมสีเทาสีอย่างนั้นสีเทาสีคนบุรี สีผ้าสีบัวสีส้มหรือว่าอย่างเดียว
สีสดๆมา อยู่ได้กว่านั้น
เทิมออกมา
อันนี้ปูนมันนี่เดือแอมเนาะ
เดือได้เนาะพวกเดือนบ่
โอ้ก็หลายนึง
โอ้
ประมาณ500เห็นบ่ ฮะ บ่ได้ก่อตัวนี้บ่ได้ก่อ
บ่ได้ก่อที่นี่บ่ เกือบพันพุ่นจัก
โอ้โห
7กับ8ถึงจะ
พุ่นแหละ
ป้าบ่ต้าเห็นเพิ่นเอามาพันนึงเพื่อนน้องมูน่ะ
จำนี่
ไม่หลายเป็นได เนาะ
เออ
โอ้จริงนะครับ400
เฮงหน่อยเนาะ ພຸ້ນແຫຼະ ຢ່າງເຊັ່ນປະມານ 800 ພຸ້ນເນຍ.
ເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ.
ນາທີແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດກໍ
ມັນເດືອ ມັນເດືອ
ເວລານາທີ ຍາມອຈະຈັດມາແລ້ວເນາະ.
ເຮົາແອ້ມຫ້ອງບໍ່ຍາກ.
<laughs> ໂທ້ ໄດ້ບໍ່ຄັບ? ຂ້ອຍໜາວ ໜາວ. <laughs> ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ຄືໄດ້ຂໍຕົວລ່ຳລາພາຈາກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມີແຕ່ວ່າມື້ອື່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງບ່າວຫວຽດ ແລະກໍທີມງານເນາະ ຈະໄດ້ເດີນທາງຂຶ້ນໄປທາງເຊໂປນ ບ້ານເຊລະນອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພີ່ຝາກນ້ອງເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ທ້າຍນີ້ທາງບ່າວຫວຽດເອງລໍໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຈົ້າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.